กับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง FC โอ้บ่ได้ทำไหมเด้อพี่น้อง FC นี่พอดีมี FC เพิ่นทางสุรินทร์เพิ่นส่งผ้าไหมมาให้คือบ่พี่น้อง คือบ่ซั่นเด้ คือคนทางสุรินทร์บ่พี่น้อง <laughs> เออเพิ่นส่งผ้าไหมมาให้พี่น้องโอ้ยสาธุบุญนำกันพี่น้อง FC เนาะ ได้เพิ่นได้บุญหลายเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าแอดเองนั่น เอาผาดบาพี่น้อง FC เอาผาดบาแล้วก็ สวดมนต์ซุมื้อพี่น้อง FC เนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อ แอดเองน่ะเนาะขึ้น ผาดบาพี่น้อง <coughs> ผาดบา แล้วก็เอาของของพระนำซุมื้อ แต่ของพระเพิ่นสิได้บุญเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดสิ สมทบมาอีกอะติดต่อมาได้พี่น้องเด้อผาดบานั่นนี่ เพราะว่า มันสิได้ใส่เอาเข้าของพระ นะพี่น้องเนาะคือว่าพี่น้องคือว่า เออคืออยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ คืออยู่คืออยู่ มีผาดบาพี่น้อง FC ได้เปิดแอร์จังหน่อยพี่น้องเปิดแอร์หน่อย ว่าเรื่องแนวทางให้ได้พี่น้อง FC ว่าแนวทางสู่ฟัง ว่า ชุดนี้ ใครไม่ ตำไทยพวกนี้ ใครไม่สั่งชุดนี้ บ่ได้เงินพี่น้อง มั่นใจปานนั้นเด้พี่น้อง FC มั่นใจคักเลยล่ะว่านี่ มีตัวไหนในแอดก็สู่ฟังนะจะฟ้าวพี่น้องใจเย็นๆเด้อแอดจะบอกให้ฟัง มีชุดไหนแน่ ชุดที่ว่าแอดลงหน้าเพจเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องหน้าเฟซหน้าเพจเมื่อคืนนี่ลงไปให้พี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นละสับสนพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ปกติแล้วว่าสิมาลงมื้อนี้นั่น แต่ว่าหมู่บ้านนี่ฮะปัจจัยฮ้อน เลยลงไปแนวทางในไลน์กลุ่ม ในไลน์ไอ้ส่วนโตเพิ่นแน่ให้เพิ่นไปเพิ่นลางคนก็มีโชคลางคนเขาเจ้าบ่เบิ่งมันที่พี่น้อง ลางคนเพิ่นว่าแอดนั่นส่งตำลาวไปให้เพิ่นเพิ่นละไปซื้อเพิ่นละถือ3ตัวโอ้ย นี่ละคือบุญคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละคนบุญพี่น้อง FC เพิ่นละมีโชคมีหมาน แนวทางชุดนี้ครับพี่น้อง FC เป็นหวยซองพี่น้องหวยซอง50,000ลางผู้ลางคนกับบ่ทันได้เห็น ลางคนก็เห็นแล้วจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าแนวทาง เลขซองนี่แอดหายไปตั้งแต่ วันที่20กว่า22บ่ ให้ไปตั้งแต่วันที่22นี่ก็30กว่าละครับให้ไปตั้งแต่วันที่22เลยเนาะ แนวทาง หวยซอง 50,000หวยซอง50,000ได้มาอยู่ที่641พี่น้อง641กะแอดเองล่ะส่งแนวทางตัวนี้ล่ะเข้าไปให้พี่น้องเพิ่น ในจำเล่าหมู่บ้านนี้ ข้าเจ้าแหละมีโชคมีหมาน โอ้ยนี่แหละดวงคนเนาะพี่น้อง FC เนาะเขาเอิ้นว่าดวงคน เขาเจ้าบ่เบิ่งวันที่ เขาเจ้าแหละเป็นนำมาเลยเขาเจ้าแหละถือ3ตัวก็มี2ตัวก็มีโอ้ดีใจนะเขาเจ้าอยู่ ข้างหน้าเพจแอดเองกับลงให้คือกันพี่น้อง FC ใครไม่ซื้อชุดนี้ไม่ได้เงินเลย แนวทางบัดนี้ ว่าแต่แนวทางพี่น้อง FC แนวทางชุดต่องวดเลยมันจะเป็น แนวทางก็คือความฝัน อันนี้สิย้ำแนวทางให้ของแอดเองเนี่ย ทึ่งเลขฝัน หลักกระทึ่งหวยซอง50,000เด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจตามนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเลขฝันนี่บางคนเขาเจ้าถ่ายได้พี่น้องเขาเจ้าถ่ายเลขฝัน เขาเจ้าว่าอาจารย์แหล่นี่ฝันแม่นแต่ว่า ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้62 92 63 93 64 94มันออก62เขาเจ้าว่าเป็นหวยตัวเก่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ซื้องวดนี้พี่น้อง FC อย่าว่าเป็นหวยตัวเก่าเด้อพี่น้อง FC หวยตัวเก่าไม่แน่อาจย้อนกลับคืนมาอีกก็ได้พี่น้อง FC มืออื่นนี่ละพี่น้อง FC มืออื่นนี่ละ ชุดที่พี่น้องห้องกักห้องไอ้ไว้ไว้ไว้นั่นแหละชุดนั่นแหละจะกลับมาขึ้นมา ตัวใดอะไรแอดก็บอกนะเดี๋ยวแอดสิเขียนให้พี่น้อง FC เพราะว่า แนวทาง แอดเขียนไว้เลยละสรุปตัวเลข ชุดที่พี่น้อง สิไปสั่งมืออื่นครับพี่น้อง FC ก็คือชุดนี้ <coughs> สไตล์เก่าสไตล์เดิมเลยพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็เป็นชุด ที่ว่าแอดลงให้พี่น้อง FC เขาจะสอบถามมาว่า แอดแนวทางของสุดท้ายจอนี้มันจะเป็นตัวเก่าบอคือชุดงวดที่จะส่งมาให้ข่อย62 63 64 92 93 94เลข6ตัวตัวนี้บอแม่นพี่น้องชุดนี้แหละ แอดเองก็วิเคราะห์แล้ว ก็เลขฝัน ประกอบเลข แนวทางซ่องหาหมื่นประกอบลงไปด้วยกันนะพี่น้อง FC จะก่อนอื่น ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดน้ำครับผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะ จากหัวปลาสี่หานาทีหนึ่งพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่า ทั้งช่อง YouTube มันมีเวลาของมันพี่น้อง FC ทั้งช่อง YouTube เขามีกำหนดกฎเกณฑ์เวลาให้ เขาก็จะ นั่งบอกให้จะน้อยแล้วก็ถ่าย FC จะน้อยนะพี่น้องเนาะ ผ่านไหมงามเลยพี่น้อง ผ้าไหมงามๆ จะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC ผู้เพิ่นแอดเองคาดว่าเข้าห้องพระพี่น้อง เข้าห้องพระสวดมนต์ซุมื้อ เอาตัวนี้ล่ะคล้องให้ เพิ่นได้สมบุญ ได้สมบุญ เสริมบุญจากของไปนำจังซี่นะพี่น้อง FC เนาะ แนวทางครับพี่น้อง FC ทุกสองงวดแอดละฝันว่านั่นนี่พี่น้อง FC ทุกท่าน แอดเองละฝันว่า พ่อใหญ่เตี้ย ขอบคุณสำหรับหัวใจครับพี่น้อง FC ทั้งหลายไลฟ์สดเนาะ ก็พ่อใหญ่เตี้ย พ่อใหญ่เตี้ยเนี่ยเป็นผู้ใดแอด พ่อใหญ่เตี้ยเป็นคนที่ว่าแอดเองเคยฝันเห็นเพิ่นประจำพี่น้อง เพิ่นสิมาให้หวย ในความฝัน เด้ ผู้นี้ล่ะ ลาวตาย ในฝันเหรอว่าลาวตายพี่น้อง ในฝันเหรอว่าลาวตาย ว่าลาวตายในฝัน ว่าพ่อใหญ่เตี้ยตายแล้วว่าซั่นเขาเจ้าว่า พ่อใหญ่เตี้ยนั่นตายแล้วล่ะแอดว่าซั่น แนมไปเบิ่งพี่น้อง FC โลงน่ะตั้งเทอเลอร์อยู่พี่น้อง โลงน่ะตั้งเทอเลอร์อยู่ แต่ว่าบัดนี้ ภายในโลงน่ะ พ่อใหญ่เตี้ย นอนอยู่ อันนี้เป็นเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ ฝันหลังหวยออกได้ 1 วัน แอดมาฝันเลยพี่น้อง <coughs> ข้างโลงลาวน่ะเขียนตัวหนังสือสีแดงตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง FC ว่า 396 396 เขียนตัวบักใหญ่เลย แดงจึ่งขึ่ง แอดเองล่ะได้ท้วงในความฝันนั่นว่า ผู้ใดพาเอาปากกาแดงมาเขียนให้คนตาย แอดละว่าแนวนี้ ผู้ใดพาเอาปากกาแดงมาเขียนให้คนตาย เขาบ่เคยใช้ปากกาแดงจักเทื่อดอก ในความฝันเด้นะพี่น้อง FC ในความฝันแอดละท้วงไปแล้วนี่ พอเห็นแดงจึ่งขึ่งเลยอยู่ข้างโลงนั่น เขียนเป็นตาอยากหัวอีหลีเด้อพี่น้อง FC เขียนไว้ว่าจั่งใดแอด เขียนไว้ว่า ข้อยยังบ่ตาย ข้อยยังบ่ตาย แต่ว่าตัวหนังสืออีกเป็นตัวเลขนั่นก็คือ 396 อันนี้คือเลขฝันเด้พี่น้อง ฝันตั้งแต่ต่องวด หลังหวยออกได้ 1 วัน เอาแม่นๆ เด้อแอด ผู้ใดบ่ซื้อชุดนี้บ่ได้เงินพี่น้อง ชุดนี้แหละ เดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งว่ามันมีตัวใดแน่ เพราะว่าวิเคราะห์แล้วพี่น้อง FC แล้วก็มั่นใจแล้วในความฝัน 2 คืนสุดท้ายก่อนหวยออก บ่เคยฝันดีปานนี้จักเทื่อพี่น้อง บ่เคยฝันดีปานนี้จักเทื่อ วันนี้เว้าเรื่องแนวทางชุดต่องวดฝันต่องวดก่อนพี่น้อง FC ไปทีละขั้นตอน วันนี้ แอดเองเลยเขียนเห็นเขาเจ้าเขียนตัวหนังสือสีแดงว่ากูข่อยยังบ่ตาย แต่ว่าเป็นตัวหนังสือสีแดงนี่พี่น้อง เป็นตัวหนังสือสีแดง เขียนตัวเลขมันใหญ่ไว้เลย 396 พี่น้องไปหาได้เหมือนกันมื้อนี้ให้ฟ้าวไปหาได้ สิบอกว่าตั้งแต่ต่องวดเลย ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่ในตัวนี้ก็ได้ แล้วเป็นหยังดอกพี่น้อง ย้านพี่น้องลางคนเพิ่น อุ้ย เป็นเลขเก่าๆ มันบ่ออกดอกแอดจังซี่นะ เป็นไปได้เบิดพี่น้อง FC เป็นไปได้ฮอดกระทั่ง 660 พรุ่งนี้อันนะพี่น้อง อิหยังเป็นตัว 660 ถ้าผู้ใดมัก แต่เด้ ผู้ใดมัก 660 เป็นไปได้เบิดพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้ออื่นนี่ แต่ว่าแนวทางของแอดเลขซอง 50,000 มันบ่ได้แม่น 660 มันเป็น 641 อันนั้นพี่น้อง FC แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ซื้อชุดนี้ พี่น้อง FC ชุดนี้ ชุดนี้แหละ ชุดนี้แหละ บัดหนังสือกดตัวกลับหลังให้แอดปฏิว่า เดี๋ยวแอดสิกลับให้นายเบิ่งอยู่พี่น้อง ผู้ใดบ่ซื้อชุดนี้มื้ออื่น บ่ได้เงินพี่น้อง FC ไอ้ยา คือกี่คุยแต่เป็นแน่นี่สิว่าเด้เนาะ บ่ได้คุยพี่น้อง แอดเว้าสู่ฟัง มั่นใจเลขฝัน พี่น้อง มั่นใจเลขฝัน แล้วก็มั่นใจเลขซอง ซอง 50,000 ตะกี้น่ะมันเป็นแอดเองเด้พี่น้อง ขายสร้อยสิน 5 บาท เป็นมัดจำซองเขาเจ้า ย้อนหยัง ย้อนที่ว่ามันออก 503 งวดนั้น งวดที่สองมาแอดปลดสร้อย ขี่รถไปหาเขาเลย แล้วบ่ได้บอกทางบ้าน บ่ได้บอกเจ๊เอียง เอ้ย เขาเลยนำมาว่าซั่น บ่เว้านำตั้งหลายมื้อ พี่น้อง FC เครียดให้แอดหลายเนาะ ไปก็ได้วันแนวทางวันนั้นได้มากะ 493 ได้มางวดแรกเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าหาลืมกลับหัวเป็น 63 มันออก 634 463 บอกงวดนั้นเลือกออกตัวใดเนี่ยมันโดนแล้วเนาะ แต่ว่ามันที่จำได้คืองวดแรกเลยมันได้มากแล้วก็มันออกตัวกลับ ออกเป็น 63 นะ แต่ว่าแนวทางวันนี้ แนวทางเลขซอง 641 ครับพี่น้อง FC แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ซื้อชุดนี้ บ่ได้เงินพี่น้อง FC เลยมีตัวใดในแอด จะมี 396 641 396 641ผู้ใดมัก3ตัวได้พี่น้อง จดไว้น้ำแน่ แล้วฝ้าไปหามืออื่นมันสิอ่านก่อนปฏิบัติทางมืออื่นต้องไปซื้อ เปิดเข้าไปแล้วเอ้ยไปหาสลากกินแบ่งหมองได้กับเบิดหมองได้กับเบิดบ่สิว่าเนี่ย ข่อยได้ยินอยู่แอดข่อยเห็นอยู่แอดแต่ว่าข่อยหัด มันอันเนี่ยปฏิว่าเนี่ยแนวทางบอกว่าจะต่องวดบ่ได้พี่น้อง FC รอบบางหันคือกันรอบบางหันก็ให้ไป62ข่อยเห็นอยู่แอด ข่อยเบิ่งอยู่แอดแต่ว่าข่อยหักบ่มักมันเป็นเลขตัวเก่า <laughs> มันหลอกมาอีหลีพี่น้องเอ้ยเป็นไปได้เบิดนะครับ วันนี้พี่น้อง FC ทุกท่าน อาจารย์คอมเมนต์มากับพี่ใจอยากหัวเลย คนบ่มักเราคนบ่มักแนวทางหายไปแล้วก็คันคนบ่มักเนาะพี่น้อง FC ข้าเจ้าก็เลยบ่ซื้อ แนวทางวันนี้ครับพี่น้อง FC ชุดนี้ ย้ำแล้วย้ำอีกนะพี่น้องเด้อย้ำมาเรื่อยๆย้ำมาอยู่จนก็บัตรเลขออกมาบัดนี้ว่าโอ้ยขอบ่เห็นแอดปัจจุบันเด้396 641มันออกลาวไปแล้ว มันกลับมาออกไทยได้อีกครับพี่น้อง FC กลับมาได้คือเรา เป็นไปได้เบิดพี่น้อง FC แต่จะไทยออกจุนจุน น้ำมือแรงมาตกไปน้ำมือแรงมาไปออกลาวอีกจุนจุนอีก เป็นไปได้เบิดได้พี่น้อง FC ทุกท่านแนวทาง วันนี้คือกันพี่น้อง FC ทุกท่าน396 641ตัดออกมาแล้วเนี่ยตัวใดในแอด ได้4 6คู่คือเราแหละพี่น้อง ได้6คู่คือเราถ้าผู้ใด ใจฮ้อน ฟังไปนำจดไปนำพี่น้อง ฟังไปนำแล้วก็จดไปนำ ผู้ใดใจฮ้อนเนี่ย แต่ผู้ใดบอกใจฮ้อนเดี๋ยวรอดูตัวเลขพี่น้อง FC มันจะเป็น93ชุด6ตัว งวดเมื่อกี้เนี่ยแหละก็ให้นั่นนี่ละลักษณะนี่แหละพี่น้องก็คือ62 63 64 92 93 94มันออก62ตรงๆงวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดนี้ ก็สิเป็น93 94 63 64 69และ41พี่น้อง FC ได้ และ 41 ครับพี่น้อง FC แนวทางวันนี้ ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินพี่น้อง FC มั่นใจครับวันนั้นได้พี่น้อง FC ทุกท่าน ดิแอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC เนาะว่า เป็นจังได พี่น้องปะ เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งเดี๋ยวได้พี่น้องนะ เดี๋ยวพี่น้องสิตาไล่ กลับหน้ากล้องได้บ่าย เดี๋ยวพี่น้องสิตาไล่เด้อ จะสิพาไปเบิ่งว่ามันมีตัวใดแน่พี่น้อง FC ส่งมั่นใจแท้แอดคือส่งหาวส่งดองแท้พี่น้อง FC ทุกท่าน มั่นใจอีหลีพี่น้องวันนี้ นี่พี่น้อง เขียนไปเมืองเครื่องพุ่นเด้พี่น้อง FC บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่ หกคู่เด่นพี่น้อง FC หกคู่เด่น หกคู่เด่นมีตัวใดนะแอดมี 93 94 เป็นตัวหน่อยๆนะพี่น้องเด้อแอดเองนั่นกลับหัวมาจาก 63 และ 64 นี่แหละ ตัวสำคัญเลยชุด 3 ตัวครับพี่น้อง FC ทุกท่าน 641 396 นี่คือชุด แนวทางครับพี่น้อง FC ย้ำโค้งสุดท้ายของแอดเองเลยให้แนวทางพี่น้อง FC ทุกท่านไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือมื้ออื่นนี่แหละครับพี่น้อง FC หาโชคหาหมานสิเด้ ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC โอ้หลายสีย้ายห้างจะบ่โดนไป มาไล่ใจจำไป ตัวเลขบ่โซ่จักเสียปฏิวัติอีกแล้วพี่น้อง FC บ่เห็นตัวเลขจักเสียมีแต่นั่งเว้าอยู่แวะแวะแวะอยู่ปฏิวัติเลย แนวทางวันนี้นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านให้พี่น้องเฝ้าไปหา เพราะว่ามื้ออื่นมันจะ หาบ่ได้บอกกันตรงๆเลยพี่น้อง FC เนาะ แนวทางชุดนี้ แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อใครไม่ซื้อไม่ได้เงิน แนวทางก็จะมีขบวนจะเป็น 93 ตัวน้อยๆนะพี่น้อง 93 94 63 64 96 และ 41 ครับพี่น้อง FC นี่คือ แนวทางของแอดเองครับพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC หาโชคหาหมาน หามีบุญภาวาสนาทรง ได้ร่วมบุญกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่า บุญกฐินบ้านแอดนี่อยู่หน้าวัดนี่แหละร้านค้าอยู่หน้าวัดบ้านก็อยู่หน้าวัดนี่มันบุญกฐินวันที่ 8หามี บุญภาวาสนาทรงได้ร่วมบุญกันอีกครับพี่น้องเนาะ โชคหมานร่ำรวยครับพี่น้อง FC เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องโชคโชคมันหมานเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์สดขออนุญาตลงไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ